อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ผมแอดแมวจากแอดกลุ่ม สองแสน คน กลุ่มซื้อขายเฟซแล้วก็แอคแล้วก็กลุ่มนะครับ เมื่อกี้นี้ผมทำคลิปไปก็จะมีคลิปของแอคเฟซทำไปแล้วเนาะแล้วก็กลุ่มทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องของเพจแล้วนะฮะเพจนะ อันนี้เป็นเพจของผมเอง เราจะมาทำคลิปไกด์วิธีการเช็คเพจกันเนี่ยว่าเฮ้ยเพจเนี่ยเราต้องดูอะไรยังไงบ้างอ่ะก่อนอื่นนะฮะเพจเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บนะฮะวิธีการดูว่าเราจะดูอะไรบ้างตรวจสอบตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะเราก็ดูเลยฮะมา แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเพจก่อนนะฮะกดสลับเปลี่ยนไป แบบนี้สวิตช์ อ่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นเพจแล้วนะฮะยังไงต่อ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คตรงไหนครับอ่าดูตรง dashboard ก่อนข้อมูลเชิงลึกก่อนก็ได้ครับอ่า ดูข้อมูลเชิงลึกซิว่าเป็นยังไงบ้างอ่าดูซิมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างการเข้าถึงโพสต์มีผู้ส่วนร่วมกดไลค์เพจอะไรยังไงบ้างความเคลื่อนไหวเป็นยังไง อะไรก็เช็คไปเพจของคุณมีเนื้อหายังไงบ้างโอเคไหมกลุ่มเป้าหมายเป็นใครอ่าดูเนื้อหาซิ ยังไม่ขึ้นแม่งโหลดช้า ภาพรวมโดยรวมเป็นยังไงบ้างในช่วงเวลา ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาตอนนี้มีการเข้าถึงโพสต์ทั้งหมดมีการเข้าถึงโพสต์ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คน มีส่วนร่วมก็ แปด คนกดไลค์เพิ่ม หนึ่ง คนอ่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมามียอดประมาณนี้นะฮะ engagement เขาเรียกว่างี้ ต่อไปก็เราจะมาดูเรื่องของ กลับไปที่หน้าหลักก่อน เรากด back ไปก็ได้อย่างนี้อ่ะเรากลับมาที่หน้าหลักเราก็มาตรวจดูซิว่าเอ้ยไอเพจเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างเออโอเคไหมน่าน่าน่าซื้อไหม โอเคป่ะ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องของตั้งค่าอ่ะตั้งค่าก่อนมาตั้งค่า ตั้งค่ายังไงต่ออ่ะดูซิว่าเปลี่ยนชื่อได้เปล่า อ่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนชื่อได้อ่าโอเค เปลี่ยนชื่อได้ใช่ไหมต่อไปมาดูเรื่องของความเป็นส่วนตัวซิเป็นไงบ้างความเป็นส่วนตัวแล้วมาเช็คซิว่าเอ้ย ข้อมูลเพจ Facebook เป็นยังไงอ่ะ ดูข้อมูลนู่นนั่นนี่อ่า มีเพจแล้วก็การแท็กดูไปโพสสาธารณะได้บล็อกใครไหมดูที่บล็อกใครเปล่า story reel มีคลิปไหมคลิป reel อะไรอย่างเงี้ยตั้งค่าได้เปล่าใครสามารถมองเห็นได้บ้าง ต่อไปก็เป็นประสบการณ์เพจแบบใหม่นะครับให้กดที่ประสบการณ์เพจแบบใหม่นะ แล้วก็มาดูซิว่าใครเป็นแอดมินอยู่บ้างในเพจนี้ใครเป็นแอดมินบ้างมีผมคนเดียวที่เป็นแอดมินถูกไหมถ้าเกิดต้องการเพิ่มใครเป็นแอดมินทำไงฮะก็กดเพิ่มใหม่ปึ๊บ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 อ่า นะฮะ ประวัติการจัดการเพจเคยแบบเคยจัดการเพจอะไรยังไงมาก่อนไหมเออมีประวัติไหมเออเพิ่มใครลบใครเป็นแอดมินหรือเปล่า คุณภาพเพจสีอะไรสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีเทาอ่า อะไรอย่างงี้ฮะ ก็เช็คง่ายๆ ไม่ยาก อ่ะแล้วขั้นตอนในการซื้อขายคือยังไงบ้างอ่ะก็ไม่ยากเลยฮะ ง่ายๆ ก็การเข้าถึงเพจเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ add แอดมินเข้ามา แล้วก็ลดยศตัวเองออก ลบสิทธิ์การเข้าถึง เปลี่ยนระดับสิทธิ์แค่นั้นเองฮะ ง่ายๆ แค่นี้ ง่ายมาก เพจไม่มีอะไรมากฮะ เพจไม่มีอะไรมาก ก็แค่เช็คคุณภาพเพจว่า เอ้ย เพจแม่งสีเขียวเปล่า ถ้าเพจสีเขียวไม่มีปัญหา อืม ถ้าเพจสีแดงก็อาจจะต้องแบบมาจัดการดิ ว่า เอ้ยทำไมมันถึงเป็นสีแดง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อ่ะ เราค่อยๆปรับ ค่อยๆจัด หลักๆก็มีแค่นี้นะฮะ ก็คือดูคุณภาพกับ engagement แค่นั้นเอง engagement ก็คือแบบไอ้พวกความเคลื่อนไหวในเพจ เอ้ย มียอดซับ ยอดติดตาม คนตามดูเยอะ เอ้ย แม่งขึ้นฟีดง่าย อะไรว่ากันไปนะครับ เพจก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็บอกแอดมินได้ แอดมินก็จะช่วยดูให้นะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ โอเค ถ้างั้นก็ back กลับครับ หมุนกลับปึ๊บ แค่นี้เอง ผมก็จะกลับมาตรงหน้าหลักของผม แบบนี้ อ่ะ ปิด stream ครับ ปิด stream ปึ๊บปึ๊บ